คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่7ถึงแถวที่8จะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า318จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า723 7 2 3จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว20 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3นี้ เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเอ้ยเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสําหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักหน่วยบน สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16มิถุนายน2567สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว59งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่2บวกด้วยแถวที่12 2ครั้งและบวกด้วยแถวที่19ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ ปักหลักหน่วยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่30ทธันวาคม2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16ทธันวาคม2564 6บวก3เป็น9 9บวก6เป็น15 15้บวก6เป็น21 21บวก8เป็น29 ก็จะได้เลขดับ9เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่30ทธันวาคม2564ออก6 8 9ไม่ตรงกับ8ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน9 3สได้เลขดับสองสองก็ไม่ตรงกับ3ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดวันที่16มิถุนายน2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่1มิถุนายน2567 5บวก3เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก4เป็น16 16บวก4เป็น20ก็จะได้เลขดับ0ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่8บวกกัน2ครั้งบวกด้วยแถวที่12 2สองครั้งและบวกด้วยแถวที่16ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่30ทธันวาคม2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16ธันวาคม2564 9บวก9เป็น18 18บวก6เป็น24 24บวก6เป็น30 30บวก6เป็น36ก็จะได้เลขดับ6เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่30ธันวาคม2564อ68 6ไม่ตรงกับ8 ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน93ได้เลขดับ6 6ก็ไม่ตรงกับ3นับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดวันที่16มิถุนายน2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่1นมิถุนายน2,567 9 9บวก9เป็น18 18บวก4เป็น22 22บวก4เป็น26 26บวก7เป็น33ก็จะได้เลขดับ3ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่6บวกด้วยแถวที่7บวกด้วยแถวที่9บวกด้วยแถวที่12และบวกด้วยแถวที่13ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปากหลักหน่วยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่3 0ธันวาคม2564กก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16ธันวาคม2564 5บวก0เป็น5 5บวก7เป็น12 12บวก6เป็น18 18บวก5เป็น23ก็จะได้เลขดับ3เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่30ธันวาคม2564อ68 3ไม่ตรงกับ8 ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน9-3ได้เลขดับ4 4ก็ไม่ตรงกับ3นับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สานี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดวันที่16มิถุนายน2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ3าบวกห เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก4เป็น16ก็จะได้เลขดับ6ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ด2ตัวล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด 0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแต่มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย l ลน์ i อของผมนะครับ ad619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code คเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงศ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปตต่อไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนไม่บุญลายเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยรลย์ไอดีของผมนะครับ a d 8 1 2 c x w q b มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลกเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10บล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลักร้อบนปักสตัวบนแล้วก็3ตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10บล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ